ก็มีคนเคยพูดไว้นะทุกคน มีคุณครูท่านหนึ่งเคยพูดไว้ว่า ใครอ่ะ เพิ่นอาจจะพูดเล่นๆ แต่ว่าสมัยเด็กเนาะ เพิ่นพูดคุยกับเด็กๆ เพิ่นก็แบบว่า <coughs> พูดคุยเล่นๆ แต่ว่า <coughs> ในที่เล่นมันก็แบบว่า เออ เราก็คิดตาม เออ มันก็น่าจะใช่แหละ ที่ว่าใครที่แบบว่ามีอคติต่อครู เกลียดครูอย่างเงี้ย จะได้เป็นครู มันก็มีความเป็นเหตุเป็นผลอยู่นะ ด้วยความที่ว่าจิตเรามันเพ่งไปที่มีอคติ เพ่งไป มีความสนใจ มีความดึงดูดในบุคคลคนนั้นน่ะ เราก็จะได้สิ่งนั้น เหมือนแบบมันเป็นแบบการดูดซับอะไรมาที่ตัวเราด้วย แล้วคนที่เป็นลูกทรพีอ่ะ เป็นลูกทรพีที่แบบว่าฆ่าพ่อและแม่ด้วยแอก ด้วยอะไรเนี่ย ก็จะได้เกิดเป็นแม่ที่มีลูก ที่จะได้เกิดเป็นแม่ที่มีลูกทรพี ที่มีลูกที่ตัวเองคิดว่าเป็นลูกทรพี แต่ที่จริงอ่ะไม่ใช่ มันเป็นบททดสอบ มันเป็นกงกรรมกงเกวียน ที่ตัวบุคคลนั้นอ่ะเคยได้ทำไว้ แล้วก็ชาติ เรียกว่าชาตินี้ไหม อาจจะเป็นอดีตเกิดแต่ก่อนกาลนานมาแล้ว ก็จะได้เจอสิ่งที่เขาเคยทำไว้ การที่ว่า คนที่เป็น จะก็จะ คนลูกที่เป็นแบบว่าฆ่าแม่เนี่ย ชาติต่อไปจะได้เกิดเป็นแม่ แล้วก็จะมีลูกที่เกิดมาที่แบบลูกไม่รักอย่างเงี้ย ลูกแบบไม่เห็นด้วยในการที่ตัวเองทำดี จะทำดีเท่าไหร่เขาไม่เห็นด้วย เนี่ย แล้วก็มันเป็นวัฏจักรเนาะ แล้วก็เป็นแม่ใช่ไหม แล้ว ส่วน คนที่มีความเป็นแม่น่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ฟีแมนอะไรนะ เราก็จำไม่ได้หรอก ฟีแมนที่เป็นโหมดฟีแมนอะ คือ ฝั่งคนที่เขามีจิตใจดีเขาจะรู้เรื่องนี้ว่า เขาจะมีแบ่งสรรปันส่วนเรื่องหยินหยางอะไรแบบเนี้ย แต่สำหรับคนที่ไม่รู้ก็แบบใช้ไม่เป็นจริงๆ นะ เขาจะได้เจอ ทุกอย่างมันมีเหตุและมีผลของมัน เราว่าจะพูดอะไรอยู่วะ เราลืมแล้ว